เริ่มต้นความอร่อยกันที่โครงการทากะทาว ณ สถานีเรือด่วนกะเรือชิล ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่ธรรมดาฉีกกฎความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดาทั่วไป ด้วยกรรมวิธีการปรุงแต่งที่สดสะอาด พิถีพิถัน รังสรรค์เมนูก๋วยเตี๋ยวที่หลากหลาย พร้อมเสิร์ฟความอร่อยรสชาติถูกปาก แก่คนที่มาเยือน
สำหรับร้านเรือด่วนกะเรือชิลล์นะคะเราก็จะโดดเด่นในเรื่องของรสนิยมนะคะก็รสนิยมในส่วนของการคัดสรรวัตถุดิบนะคะทุกอย่างทุกรายละเอียดเลยนะคะอย่างที่บอกคือเราขายก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะเราก็อยากจะได้ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นแบบเรือไทยแท้ๆน้ำซุปแบบเข้มข้นนะคะแล้วก็ รสชาติอร่อยนะคะเราก็เลยต้องพิถีพิถันในส่วนนี้เป็นแบบว่าเป็นตัวหลักของเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระดูกหมูหรือว่า วัตถุดิบเล็กๆน้อยๆอะค่ะน้ำตาลอะไรแบบนี้ค่ะคือเราคัดสรรพิถีพิถันเลยอย่างลูกชิ้นเนี่ยคือเราคัดตัวที่ดีที่สุดแล้วนะคะอยู่ที่ร้านของเราค่ะ
แน่นอนค่ะว่าใครที่ได้มาที่ร้านนี้แล้วจะได้สัมผัสกับเมนูสุดชิลอย่างหม้อไฟเรือชิล มีให้เลือกทานทั้งเซตหมูและเซตเนื้อ ที่เสิร์ฟพร้อมเครื่องใน เนื้อและผักครบเครื่อง ที่ขาดไม่ได้คือน้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บหรือจะเลือกทานเมนูสุดชิลอย่างไทยเฟสและผัดไทยเกี๊ยวกรอบก็อร่อยเช่นกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ MenuChampion แอปพลิเคชันสังคมนักชิมกันอีกแล้ว และตอนนี้เอมบิ๊กก็เข้ามาอยู่ในร้านเรือด่วนกะเรือชิลล์ และอยู่กับคุณปุ๋ยเป็น brand manager ของร้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ตั้งแต่เข้าร้านมาเหลือไปเห็นชื่อร้านนะคะ ก็เลยอยากทราบว่าเรือด่วนกะเรือชิลล์ทำไมถึงตั้งเป็นชื่อร้านอย่างนี้อะคะ
ก็สำหรับร้านเรือด่วนกะเรือชิลล์นะคะก็เราอยากจะตั้งให้ชื่อแบบว่าตรงไปตรงมานะคะตรงคอนเซปต์ของร้านเลยก็คืออย่างที่บอกเราขายก๋วยเตี๋ยวเนาะเราก็จะมีในส่วนของมุมที่เป็นแบบเรือด่วนนะคะก็คือเป็นแบบทานด่วนๆไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวชามเดียวนะคะหรือว่าจะเป็นแบบเมนูข้าวอาหารทานเล่นอะไรเงี้ยค่ะส่วนเรือชิลของเรานะคะเราก็จะมีหม้อไฟค่ะจะเป็นเนี่ยเป็นเตาแบบนี้ค่ะเป็นหม้อไฟเรือชิลให้แบบว่าคนที่มานั่งทานกับเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยหรือว่ากับครอบครัวอะไรนะคะได้มีเวลาได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะก็เลยจะเป็นเรือด่วนกะเรือชิลล์เป็นที่มาของชื่อร้านของเราเลยค่ะ
อืม อ๋อค่ะ แล้วอย่างอะค่ะว่าอะไรเป็นจุดเด่นหรือว่าข้อโดดเด่นของร้านเรือด่วนกะเรือชิลล์ที่ต่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วไปอะค่ะ
พูดง่ายโดดเด่นเรื่องรสนิยมมากกว่านะคะก็คือการคัดสรรวัตถุดิบนะคะอย่างพิถีพิถันนะคะ
อืม ค่ะ
ทุกอันเลยไม่ว่าจะเป็น ซุปกระดูกหมูนะคะหรือว่าวัตถุดิบต่างๆลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อแล้วก็พวกเนื้อต่างๆค่ะเราคัดสิ่งที่ดีที่สุดแล้วมาไว้ที่ร้านเราอะค่ะ
อืมค่ะแน่นอนนะคะว่าเรามาถึงร้านทั้งทีก็ต้องถามเรื่องเมนูยอดนิยมหรือว่าเป็นเมนู signature ของร้านที่ลูกค้าเนี่ยชอบนิยมสั่งกันมากที่สุดอะค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้างอะค่ะ
ก็เมนูที่ยอดนิยมของเราเลยนะคะก็จะอยู่ตรงข้างหน้านี้เลยนะก็ขายก๋วยเตี๋ยวเนาะอย่างเรือด่วนเนี่ยก็จะเป็นนี่เลยค่ะก๋วยเตี๋ยว หมูน้ำตกนะคะก็เส้นก็สามารถเลือกได้มีหลายเส้นเลยบะหมี่เส้นหมี่เส้นเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นนี่เลยก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะแล้วก็อีกอันนึงเลยถ้าสมมติว่าเป็นเรือชิลเนี่ยต้องยกให้ตัวนี้เลยค่ะเป็น ชุดก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟนะคะชุดหมูชุดเนื้อนะคะแต่ว่าที่ตั้งอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นชุดหมูนะคะก็จะมีตามนี้ค่ะแล้วก็มีผักให้ด้วยนะคะทานพร้อมกับน้ำจิ้ม2อย่างก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็อีก2อันที่พลาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อไทยเฟรนช์นะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อที่แบบว่าปลอดสารพิษนะคะเร่งเนื้อแดง
อืม
คือตัวนี้คือลูกค้าก็จะชอบนะคะก็จะละลายในปากเลยสำหรับเนื้อไทยเฟรนช์ของเรานะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะจะเป็นผัดไทยเกี๊ยวกรอบนะคะจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ผัดไทยเกี๊ยวกรอบของเรานะคะก็จะไม่มีเส้นก็คือจะเป็นสูตรโบราณเลยสำหรับสูตรของคุณพ่อของเจ้าของร้านเลยนะคะก็จะผัดกับน้ำซอสของสูตรเฉพาะของที่ร้านค่ะก็ผัดกับเกี๊ยวกรอบก็จะเป็นออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะลูกค้าก็ชมเยอะเหมือนกันค่ะว่าแบบผัดไทยเกี๊ยวกรอบของเราไม่เหมือนที่อื่น
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะแน่นอนนะคะว่าแอปพลิเคชันเราเนี่ยเป็นแอปที่ตามล่าหาเมนูอร่อยที่นี่ที่เดียวก็เลยอยากให้คุณปุ๋ยช่วยการันตีว่าที่ร้านเรือด่วนกะเรือชิลล์อะค่ะมีเมนูอะไรเป็นเมนูอร่อยที่นี่ที่เดียวแนะนำนะคะ
ก็จริงๆก็ ถ้าจะให้ต่างจากร้านอื่นนะก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนี่ค่ะ
อืมค่ะ
เป็นหม้อไฟเรือชิลนะคะชุดหมูค่ะตัวนี้ก็อย่างที่บอกค่ะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะตัวนี้ก็จะมี เอ็นแก้วหมูหมักนะคะ ไส้อ่อน ตับ หมูตุ๋นเนี่ยค่ะตามนี้เลยนะคะก็จะมีผักถ้าลูกค้าอยากที่จะสั่งแบบก๋วยเตี๋ยวมาทานเองเงี้ยก็สั่งเส้นเพิ่มได้ก็จะอย่างที่บอกค่ะมีเส้นเล็กเส้นบะหมี่อะไรก็มีหลายอย่างเหมือนกันก็ลองมาเลือกที่ร้านได้ค่ะ
อืมค่ะก็เห็นแล้วนะคะว่าหน้าตาแต่ละเมนูน่าทานทั้งนั้นเลย
ค่ะ
งั้นถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะแล้วก็แฟนๆของ MenuChampion ที่เห็นเนี่ยที่เข้ามาร้านเนี่ยค่ะคิดว่าเขาจะได้รับอะไรกลับไปคะ
ค่ะ ก็แน่นอนก็คือความอร่อยค่ะ ฟินชิล ก็ต่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออื่นๆด้วยสไตล์การแต่งร้านต่างๆนะคะก็ทุกอย่างก็บ่งบอกถึงว่าเป็นตัวตนความเป็นตัวตนของร้านเรือด่วนกะเรือชิลอะค่ะก็อยากจะให้มาลองกันทุกคนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เองบิ๊กกับคุณปุ๋ยก็ขอตัวลาผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้วก็อยากจะแวะมาริมลองรสชาติก๋วยเตี๋ยวไทยแท้และหม้อไฟเรือชิลแบบร้อนๆ อิ่มอร่อยประทับใจ ก็เชิญมาได้ที่ร้านเรือด่วนกะเรือชิลล์นะคะ อีกประสบการณ์หนึ่งที่น่าลองและคุณไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ